เราก็เชื่อว่าการยื่นกฎหมายเหล่านี้เข้าไปนะครับหากได้รับการสนับสนุนจากพรรคการเมืองอื่นนะครับที่มีผู้แทนราษฎรในสภานั้นก็จะเป็นจุดเริ่มต้นในการสร้างประเทศไทยที่ดีกว่าเดิมถ้ามองในมุมบวกเนี่ยผมก็หวังว่าสมาชิกรัฐสภาก็อยากจะเห็นพรรคการเมืองที่รักษาคำพูดของตนเองนะครับการเดินหน้าเสนอร่างกฎหมายเจ็ดฉบับนี้ก็เป็นการรักษาคำพูดที่เราได้ให้ไว้กับพี่น้องประชาชนในฐานะพรรคก้าวไกลครับ วันนี้พวกเราครับผู้แทนราษฎรหนึ่งร้อยห้าสิบคนสังกัดพรรคก้าวไกลนั้นก็อยากจะมาแถลงข่าวนะครับเพื่อสื่อสารเกี่ยวกับการยื่นชุดกฎหมายเปลี่ยนแปลงประเทศนะครับต้องเท้าความแบบนี้ก่อนครับว่าสาเหตุของการมีอยู่ของพรรคก้าวไกลภารกิจสำคัญของพรรคก้าวไกลนั้นคือการสร้างการเปลี่ยนแปลงให้ประเทศไทยนั้นดีกว่าเดิม ผลักดันประเทศไทยจากจุดปัจจุบันไปสู่ประเทศไทยที่การเมืองดีปากท้องดีมีอนาคต เริ่มต้นจากการขับเคลื่อนนโยบายต่างๆที่เราได้สื่อสารและให้สัญญาประชาคมไว้กับพี่น้องประชาชนก่อนการเลือกตั้ง แน่นอนครับว่าการขับเคลื่อนนโยบายดังกล่าวนั้นก็ต้องอาศัยสองกลไกที่มีส่วนสำคัญกลไกที่หนึ่งก็คือกลไกฝ่ายบริหาร กลไกที่สองก็คือกลไกฝ่ายนิติบัญญัติ แม้ว่าปัจจุบันครับความชัดเจนเรื่องการจัดตั้งรัฐบาลตามมติมหาชนนั้นอาจจะยังไม่ได้ บรรลุผล อย่าง ร้อยเปอร์เซ็นต์ แต่ทางพรรคก้าวไกลก็มองว่าในขณะที่เราอาจจะยังไม่สามารถอาศัยกลไกในฝ่ายบริหารเพื่อขับเคลื่อนนโยบายได้เราก็พร้อมจะทำงานทันทีในการอาศัยกลไกฝ่ายนิติบัญญัติเพื่อขับเคลื่อนนโยบายหลายส่วนของเราผ่านการผลักดันและการแก้ไขกฎหมายที่เราเชื่อว่าจะนำไปสู่ประเทศไทยที่ดีขึ้นกว่าเดิม ด้วยเหตุผลประการนี้ครับพรรคก้าวไกลเราเลยได้มีการร่างชุดกฎหมายที่เราได้สื่อสารกับพี่น้องประชาชนก่อนการเลือกตั้งแบ่งออกเป็นสิบสี่ชุดรวมกันแล้วสี่สิบกว่าร่างนะครับผมขออนุญาตให้ดูที่บอร์ดนะครับถึงสิบสี่ชุดนะครับขออนุญาตดูบอร์ดเล็กน้อยนะครับ ก็จะมีชุดที่หนึ่งนะครับคือชุดเรื่องของการปฏิรูปกองทัพนะครับชุดที่สองนั้นคือเรื่องของการ ปิด ช่อง ทุนผูกขาดและส่งเสริมการแข่งขันทางการค้านะครับชุดที่สามนะครับจะเป็นชุดของการกระจายอำนาจหรือการปลดล็อกท้องถิ่นนะครับชุดที่สี่นะครับจะเป็นชุดของการแก้ไขปัญหาการทุจริตคอร์รัปชันนะครับชุดที่ห้าจะเป็นเรื่องของการปฏิรูประบบราชการนะครับชุดที่หกนะครับขออนุญาตดูบอร์ดสักเล็กน้อยได้ไหมครับ ชุดที่หกนะครับ จะเป็นในส่วนของการยกระดับบริการสาธารณะนะครับ ชุดที่เจ็ดครับเรื่องของการปฏิรูปที่ดินชุดที่แปดเรื่องของการคุ้มครองสิทธิแรงงานชุดที่เก้าเรื่องของการรักษาสิ่งแวดล้อมชุดที่สิบเรื่องของการปฏิรูประบบภาษีชุดที่สิบเอ็ดการคุ้มครองสิทธิเสรีภาพชุดที่สิบสองการโอบรับความหลากหลายชุดที่สิบสามการยุติความขัดแย้งและก็ชุดที่สิบสี่การแก้ไขรัฐธรรมนูญเพื่อนำไปสู่การจัดทำรัฐธรรมนูญฉบับใหม่ อันนี้คือสิบสี่ชุดกฎหมายเปลี่ยนแปลงประเทศที่ผู้แทนราษฎรของพรรคก้าวไกลนั้นจะยื่นเข้าสู่กระบวนการพิจารณาของสภาโดยในวันนี้เราจะเริ่มต้นโดยการยื่นสองชุดแรกก่อน นั่นก็คือชุดที่หนึ่งเรื่องของการปฏิรูปกองทัพ และก็ชุดที่สองเรื่องของการส่งเสริมการแข่งขันทางการค้า และการปิดช่องทุนผูกขาด โดยสองชุดนี้จะประกอบไปด้วยห้าบวกสองร่าง รวมกันเป็นทั้งหมดเจ็ดร่างนะครับ ชุดที่หนึ่งเรื่องของการปฏิรูปกองทัพนั้นจะมีทั้งหมดห้าร่าง ประกอบไปด้วยร่างที่หนึ่งครับคือการผลักดันกฎหมายเพื่อนำไปสู่การยกเลิกการบังคับเกณฑ์ทหาร และทำให้กองทัพนั้นประกอบไปด้วยทหารที่สมัครใจ หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ ร่างที่สองครับเป็นการแก้ไขพรบระเบียบราชการกลาโหม เพื่อยกเลิกกลไกพิเศษที่ทำให้กองทัพนั้นมีอำนาจเหนือรัฐบาลพลเรือน และยืนยันหลักการว่า กองทัพนั้นควรอยู่ภายใต้รัฐบาลพลเรือนตามหลักการประชาธิปไตย ร่างที่สามครับเป็นร่างเกี่ยวกับการแก้ไขพรบวินัยการเงินการคลัง ซึ่งสาระสำคัญนั้นจะเป็นการเพิ่มความโปร่งใสในการตรวจสอบเงินนอกงบประมาณ ร่างที่สี่ครับเป็นการแก้ไขพรบความมั่นคงปีห้าหนึ่งเพื่อจะนำไปสู่การเดินหน้าในการยุบกองอำนวยการรักษาความมั่นคงภายในหรือว่ากรมน และก็ร่างที่ห้าครับในส่วนของชุดปฏิรูปกองทัพ ก็คือเรื่องของการ ยื่นพรบที่จะยกเลิกประกาศและคำสั่งคสช.ที่เป็นการละเมิดสิทธิเสรีภาพของพี่น้องประชาชน ในส่วนของชุดที่สองนะครับคือการส่งเสริมการแข่งขันทางการค้าและการปิดช่องทุนผูกขาดนั้นจะประกอบไปด้วยสองร่างนะครับร่างที่หนึ่งซึ่งพี่น้องประชาชนหลายคนคุ้นเคยดีก็คือการผลักดันร่างพรบสุราก้าวหน้านะครับซึ่งในสมัยสภาชุดที่แล้วก็ ถูกโหวตไม่เห็นชอบไปแพ้ไปสองเสียงนะครับแล้วก็ร่างที่สองนั้นคือการส่งเสริมพรบการแข่งขันทางการค้านะครับเพื่อเป็นการปฏิรูปทั้งกติกาแข่งขันทางการค้า และก็ปฏิรูปคณะกรรมการแข่งขันทางการค้าให้สามารถทำหน้าที่ได้อย่างมีประสิทธิภาพมากขึ้นในการป้องกันการผูกขาด เราก็เชื่อว่าการยื่นกฎหมายเหล่านี้เข้าไปนะครับหากได้รับการสนับสนุนจากพรรคการเมืองอื่นนะครับที่มีผู้แทนราษฎรในสภานั้นก็จะเป็นจุดเริ่มต้นในการสร้างประเทศไทยที่ดีกว่าเดิมสภาก็ได้มีการเปิดไปแล้วนะครับแล้วก็มีการดำเนินการการประชุมไปแล้วนะครับก็สามารถ ผลักดันเข้าสู่กระบวนการพิจารณาของฝ่ายนิติบัญญัติได้โดยไม่จำเป็นต้องรอให้มีการตั้งรัฐบาล